เอาล่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวแล้ว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง นัดและพี่จุ๋มยังคงพาคุณผู้ชมลงพื้นที่จังหวัดนครปฐมเก็บภาพบรรยากาศอะไรมาฝากกันบ้างไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองในวันนี้นะคะ เรายังคงพาคุณผู้ชมมาติดตามโครงการดีๆค่ะ นั่นคือโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจ ซึ่งจัดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้เนี่ยมีการตรวจสุขภาพพระภิกษุสงฆ์หลายวัดทีเดียว ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมมาอิ่มบุญและอิ่มใจไปด้วยกันค่ะ การตรวจในครั้งนี้ตรวจกันแบบเชิงลึก ตรวจกันแบบจริงจังด้วย จะมีวิธีการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างไรได้บ้าง วันนี้ไปลุยหาคำตอบพร้อมๆกันกับนัทและพี่จุ๋มค่ะ
จากคำกล่าวที่ว่าอโรคยา ปรมาลาภา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ไม่ว่าจะเป็นยุคใดสมัยใดก็ยังเป็นคำพูดที่ฟังดูแล้วไม่ล้าสมัย เพราะคงจะไม่มีใครปฏิเสธว่าการมีสุขภาพดีมีค่ากว่าการมีเงินทองร้อยล้านด้วยซ้ำไป เพราะแม้ว่าจะมีเงินมากองจนท่วมตัวก็ไม่สามารถซื้อสุขภาพที่ดีให้กลับคืนมาได้ พระภิกษุสงฆ์ก็เช่นกัน
ส่วนใหญ่นี่ก็ พระบางรูปท่านไม่ได้ตรวจสุขภาพอะไรต่ออะไรแต่เนี้ยพอเราจะได้รู้ว่า สุขภาพของเราที่เราทานอาหารที่โยมมาถวายเนี่ย มันจะ มีเกิดโรคอะไรต่ออะไรของเราที่ไม่รู้ตัวอะไรเนี่ย ก็เลย ให้พระเลขาท่านเช็คไปตามวัดต่างๆ คือขอให้มาตรวจสุขภาพกัน
ยังมีหมู่มวลสงฆ์อีกหลายรูปที่ยังเข้าไม่ถึงการรักษาที่แท้จริง ทางมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ แพทยสภา และนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูง ปทพ. 9 จัดโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจ จึงจัดบูธดูแลสุขภาพให้กับหมู่มวลสงฆ์ในวันนี้
เป็นการเหมือนกับ ตรวจคัดกรองแล้วก็เป็นการตรวจสุขภาพประจำปีให้พระภิกษุสงฆ์ในบริเวณนั้นๆซึ่งผลนี้ก็เช่นเดียวกับทุกครั้งเราก็มีการออกตรวจสุขภาพพระภิกษุสงฆ์เช่นกัน ก็หนนี้ก็จะได้โอกาสการคนในหลักสูตรเองทุกคนก็รู้สึกยินดีมากที่จะได้ไปเหมือนร่วมทำบุญไปในตัวด้วยนะคะค่ะ
ต้องขอบคุณโครงการดีๆที่เป็นที่พึ่งให้กับหมู่มวลสงฆ์บุญในการรักษาโรคพระสงฆ์อาพาธ จะเป็นบุญมหาศาลให้ประสบสุขสำเร็จสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญ และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัดบริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ